คำรณพารวยด้วยเกษตร
คำรณมาแล้ว มาแล้วมาแล้วคำรณ คำรณมาแล้ว เสียงเจ้ามาแล้วคำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเองครับแฟนแฟนเพลง
ตอน
ผม
อยากให้เกษตรกรพังโคนสกลนครเปิดรับความรวยด้วยความคิดใหม่ๆบ้างเด้อ <laughs> สิบอกให้
ไรนาที่ทาง เวรกรรมโอ้ยมาแกล้ง มันเกิดความแห้งแล้ง แห้งแล้งไปเสียทางปี
ผมเชื่อว่าพวกท่านนี่เก่งอยู่แล้วเพียงแต่ว่ามุมมองและแนวคิดอาจจะต่างกันนิดหนึ่งถ้ามุมมองแนวคิดเรามองเรื่องการตลาดออกมองนู่นมองนี่นะครับผมเสียดายว่ารัฐบาลทุกชุด ไม่เคยมองเรื่องให้ความรู้พี่น้องเกษตรกร นะครับคนรวยปล่อยให้เขาเล่นหุ้นกันโอ้ยมีห้องค้าหุ้นทั่วประเทศแต่คนจนไม่มีท่อความรู้ส่งผ่านมาสู่ มีนักวิชาการมาวิเคราะห์นะครับว่า มันสำปะหลังอีก2 ปีมันจะเป็นไงข้าวโพดอีกปีจะเป็นยังไงข้าวปีหน้าจะเป็นยังไงและมีช่องทางของสื่อสารมวลชนซึ่งเป็นช่องของเกษตรกรเนี่ย ให้ผู้ท่านได้เห็น เหมือนหุ้นใช่ไหมมันขึ้นตลอดเลยทั้งวันนี้ลงเท่านี้ขึ้นเท่านี้ นั่นไง ถามว่ารัฐบาลทำไมให้โอกาสคนรวยมากมายขนาดนั้น แต่ไม่ให้โอกาสคนจนได้มีความรู้เนี่ยพวกท่านต้องซึมซับรับสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับ ไว้เยอะๆถ้ารัฐบาลไม่ให้ ไปกับผม จะพาไปลุย ไปไหมครับ เราจะไปทำเนียบรัฐบาลไปไหมครับ <laughs> คือไปเนี่ย ไม่ได้ไปทำร้ายใครนะครับ ไปตามสิทธิ์และหน้าที่ไปขอความรู้นะครับว่านายกทำไมไม่เอาสื่อเอาช่องที่เป็นเกษตรวิเคราะห์ข้อมูลความรู้อัดมาให้พวกท่าน ถ้าท่านมีความรู้ท่านจะไปปลูกเหรอมันสำปะหลังที่ราคาแค่กิโลกรัมละ2 บาท ก็ไม่ถึงไงเนี่ยนี่ไงแย่ๆกันอยู่เนี่ยข้าวที่ราคามันร่วงลงมา ท่านก็จะมีความพอมีความรู้ปั๊บท่านก็มองไกลไงไอ้พืชตัวอื่นคืออะไรวิเคราะห์ให้หน่อยนักวิชาการนักการตลาดมาใช่ไหมครับ นี่คือสิ่งที่ผมอยากเห็นหลายคนก็อยากเห็น ท่านเองก็อยากเห็นเพราะท่านไม่มีข้อมูลเลยผมยกตัวอย่างนะ เวลาหมดยังครับ นะ ไอ้คือ30 วินะ วันนี้นะครับทุกท่านที่มาเราจะมีค่ารถให้ดีไหมครับ คนละประมาณ 2,000 ใกล้ไกลเท่ากันถัวเฉลี่ยไปนะฮะว่าช่วยค่าครองชีพเนี่ยเราจะได้มีเงินทองใช้กันบ้างอย่านั่งหน้าแห้งกันอย่างเงี้ย <laughs> หากรัฐบาลบริหารจัดการไม่ดีทั่วทุกพื้นที่ชีวิตชีวีไม่มีสุขสันต์เกษตรกรเหมือนกับนอนตายทุกวันปิดถนนประท้วงนั่นรัฐจัดสรรการตลาดไม่เป็นเฮ้ยโอ้โอ้ คอรนอท้ายแล้วนะ <laughs> จะบอกให้ ก็หวังใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่มันดีขึ้นดีขึ้นนะครับแล้วก็ขอให้วิถีชีวิตของพวกท่านนะครับ มีความสุขมีความสุข บางทีเรามองว่าพวกท่านมีทุกข์พวกท่านบอกว่า เราไม่ได้ทุกข์หรอกมามองเขาว่ามีทุกข์เองจริงพวกท่านก็มีความสุขนะครับ ขอให้ชีวิต มีความสุขแล้วกันนะครับจากใจของผมไอ้หนุ่มน้ำมนต์ขวัญใจคนจนคำรณหว่างหวังศรีคนนี้เด้อ <laughs> ซีบอกให้ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เป็นกสิกรบางอ่อนอย่าเปลี่ยนใจ พี่มีรักภักดีไว้ให้ถึงตายก็ไม่เปลี่ยนแปลง
คำรณหว่างหวังศรีพารวยด้วยเกษตรจือเขาเซธคนเราชนะกันได้ด้วยความคิด
เคยนั่ง